สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานว่าว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องมื้อนี้ลุงอ้วนมา เปิดกล้องเปิดคลิปอยู่ทางพี่ละบ้านดงบังหมู่สามตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย ช่วงบ่ายๆเนี่ย มาหาเลาะคุ้ยน้ำ แม่ยายปีทางบ้านดงบังเฮา คุณข่าวว่าเราสิเปิดราคาขายว่าซั่น ขอแยกแบ่งตัวแล้วก็ว่าอยากแบ่งดอกแล้วว่าอยากขายยกเบิดพี่น้องเอ้ย คุยเรามีตัวอ้วนถือไพ่เดี๋ยวสองตัวแล้วว่า เราจึงไปคุยกับเราเรานั่งอยู่ห่มพุ่น เราเลี้ยงกล้วยอยู่ตีนถ้ำพี่น้อง น้ำท่วม น้ำขึ้นรอบสอง
ขึ้นรอบสองก็ยังว่า
เอาให้มันลงมาเลยเด้มันนี่มันขึ้นอีกเนี่ย
โอ้ยว่างันน่ะสิแหงแล้วว่าสิปล่อยลงก่อนว่างัน
เอามูนี่เที่ยวได้แล้ววังหันเที่ยวได้แล้วแถวนี้ มันถนนเส้นนี้เที่ยวบ่ได้แล้วบ้านนี่เพื่อนท่วม กล้วยเราจักตัวบุนี่ โอ้ยกำลังลงเหรียญน้ำมีเตี้ย ต้องใครยังล้างอยู่นี่ เก็บภาพบรรยากาศช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ยน้ำถงน้ำท่าม พี่นะคุณแม่เรากำลังยางน้ำมันกล้วยมาเบิ่งอยู่นี่เราติถามเราก่อน เอาสวัสดีเป็นทางการนี่แม่สวัสดีครับ แม่ปีสวัสดีครับผม จักตัวกล้วยเฮาอีแม่
หก
หกตัว อีแม่กันจะขายจะขายเบิดทุกตัวเตี้ยจะขายยกรถเตี้ย
เออ
โอ้ กันขายตัวหนึ่งสองตัวก็ยากขึ้นเอาเตี้ย
อยากคือเก่าแล้ว
เฮ้อคือว่าสันน้อมบานนี่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้ขอแบ่งแยกเราจากตัวเวียนตัวไหนแล้วว่า
ลูกว่าขายเบิดแล้วขายตัวหนึ่งสองตัวเจ้าก็ได้เลี้ยงคือเก่า
เออหมูลูกหมูเต่าว่าขายขายบ่รถเตี้ย เออกันขายขายบ่รถแม่เตี้ย
เออ
อืม แม่ห้องพานไม่หลายไปได้เลยแม่
ว่าแสนสอง
แสนสอง แสนสองหมื่นแสนสองพันแม่
สองหมื่นพุ่นแล้ว
<laughs> แล้วห้องพานซื้อเราพี่น้องเอ้ยเราโแพงบางทีห้องแพงขายถือมาสนเราก็ได้ เราเลี้ยงกล้วย ที่ทงอยู่ท่ามพี่น้องน้ำท่วม โอ้แล้วว่าขึ้นรอบสองว่าหัน ทางสินี่ว่าหันเที่ยวได้แล้วโนแม่ว่าหัน
เออคือรอบสอง
อืม
เมื่อวานนี่ท่วมแล้วหันเห็นมาหมด้
โอ
เมื่อวาน
ควายเราหกตัวพี่น้อง
แตงของกันห่อเขา
หกตัวผู้เฒ่าเลี้ยงควายผู้เดียว ลูกเต้าว่าขันขายขายบรวดยังไม่ยำไรขันขายตัวหนึ่งก็ยากคือเอาท่าน
ยากกับเขาแล้วอัดเครื่องแกเครื่องเนาะ
เออ อัดเฟื่องแจเฟื่องเกี่ยวหญ้าหญ้าได้เกี่ยวเที่ยวว่าแม่นี่
บ่บ่เกี่ยวหญ้า
โอ
เรื่อ้งแล้วก็ปล่อยมาเลี้ยง
หญ้าวันนี้ไม่ได้เกี่ยว ลุงหวนน้ำเบิ่งควายมันแล้วพี่น้องอยู่ท่ามอยู่ปลาหน่อไม้ปลา พี่ละ ปลาท่ามปลาทงปลาหนามเพี่
อยู่ทางไหนเนี่ยอยู่บ้านไหน
โอ้ยลุงอ้วนก็อยู่ทางพุ่นละเม็ดใหญ่เอ้ยอยู่ทางบ้านน้องหอยหวยคู่นะหนังพ่นพิสัยน้องค่ายพุ่นละ ตำบลเดียวกันนี่ละ ควายเราหกตัวพี่น้อง เราห้องพานไว้
เลี้ยงมาอยู่นี่เรื่อยๆล่ะขายออกปีกาย
โอ
ไว้เถอะ
้ ขายเพราะปานนั้นติแม่
เออ
เขาได้พอคุ้มฝูงใส่มาใส่แม่ย่ำผสมย่ำทับ
อันกล้วยตะหมอนตัวรู้จักบ่กล้วยตะหมอนที่เราเลี้ยงอยู่ในโนน
ครับผมอยากอยู่ครับ
นั่นล่ะ
ผมได้ไปทายทำให้เราอยู่เราว่าสิขายออกเราห้องหกหมื่นมาสั่นบักเทือกไง
ตัวนั้นล่ะ
<laughs> หมดได้ขายไปบุญ
แล้วว่าเรานอนอยู่น้ำบ่ได้หั่นแล้วว่า
ฮะ
อีกบ่พอสองสามมื้อไอ้ก็ได้เอาขึ้นมาแล้วน้ำที่ท่วมมองผูกแล้วว่าซั่นได้แล้วว่า
ครับ
เราอยู่น้ำคุณน่ะอาทางเป็นเมียน
ครับครับ ควายหกตัวพี่น้อง เราว่า ขันซื้อตะกี้ก็ สี่หมื่นหาหมื่นเราว่าแม่สมัยเราว่า
แม่นอยู่เดียว
เอากับแม่อยู่แม่เอ้ย
สี่หมื่นห้าหมื่น
ถือผ้าสองตัวที่แม่อยู่นี่
เออเด็แม่นะแม่นั่นกับแม่นี่
โอ้แม่นี่กับแม่พุ่น
เออแม่หนึ่งหันออกแล้ว
โอ้ยากอยู่ที่บ่ได้เนาะนางเอ้ยอุ้ยอ้ายอ้ายอยู่ สิไปเขาควักสิครับบัดนี้
เลี้ยงไปเดินโรงเรียนแล้วก็เขาคอก้
โอ ยากก็บ่ได้เกี่ยวเคีย
บ่ บ่มีเด็กน้อยเขาบ่เกี่ยวให้เด้อัดเฟืองไว้กินเฟืองเบิดแล้วก็จักน้อยก็ กันได้เกี่ยวเขาเขาก็อัดไว้อีกล่ะ
โอ้ คันคันอันอีแม่เทียเพิ่นอยาก สนใจอยากเอามาเบิ่งควายนี่แม่มีเบอร์โทรบ่เนี่ย
บ่มีโทรศัพท์นะ
เออเบอร์ติดต่อบ่มี
บ่
อ้าว เบอร์ติดต่อบ่มีพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าว่าบ่มีโทรศัพท์ว่าซั่น เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดยามสิได้ควายนำ
ก็มาเด้อรู้จักบ้านอยู่เนาะ
เอาบ้านอันดงบังหมู่สามมันแม่ปีแล้วนะแม่เนาะ เอาแม่ปีผมจะกลับแล้วครับบัดเด้อ เดี๋ยวเห็นบอกหมู่มาเบิ่งน้ำดอก ผู้เพิ่นสิ ซื้อไปเลี้ยงซอยน่ะ แม่ปีทางบ้านดงบังพี่น้องลุงอ้วนมาเบิ่ง ควายนำแล้วหมู่พวกบอกว่า แม่ปีแล้วสิเปิดราคาขายควายว่าซั่น ขายยกควัก ตัวหนึ่งสองตัวแล้วไม่อยากขาย แล้วว่าลูกหลานมาขายขายเบิดโลดว่าซั่น แล้วห้องไว้แสนสอง แสนสองหมื่นพี่น้อง ควายเราก็มีแต่ตัวอ้วนใหญ่ๆเลิกๆหนาๆ สิออกลูกไว้ไว้มืออื่นมือฮื้อนี่ ตัวหนึ่ง อ้วนก็มาเก็บภาพบรรยากาศน้ำทงน้ำท่ามพี่น้อง มาตอบมาฝากพี่น้องช่วงบ่ายๆนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามเราชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ที จบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องเป็นการมาเปิดราคาขายควายไม่ปีทั้งบัน ดงบัง หมู่สามตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้องอยึดตีนท่ามไปละ น้ำท่วม มันหันลงแล้ว มันนำลงสองสามมือมาเนี่ยท่วมขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิประมาณเลยพี่น้องผู้ใดสนใจจะได้ควายไปเลี้ยง ยกคอก ผู้เฒ่าห้องผ่านไว้ แสนสองหมื่นมาเห็นแล้วว่า ควายหกตัว ซื้อหก ซื้อหกได้แปด กำลังท้องกันสิออกละสอง นี่ละทางแม่ปีบ้าน ดงบัง หมู่สาม ตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านเพิ่นถามเบอร์โทรแล้วว่าบ่มีโทรศัพท์บ่ได้ถือเบอร์บ่ได้ถือโทรศัพท์ว่าซั่น นี่ล่ะ เลี้ยวมาโลดผู้ใดต้องการควายไปเลี้ยงกินหญ้าดีดีแล้วว่าบ่ได้เกี่ยวหญ้ากินจังเทื่อ ให้ก็เครื่องตัดหญ้าซั่นแล้วว่า นี่ล่ะทางบ้านดงบัง โทรมาถามลุงอ้วนก็ได้เส้นทางเพราะว่าเราบ่มีเบอร์ให้พี่น้องเบอร์ติดต่อ เอาคลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ